เตยล่าแล้วพี่น้องครับกำลังจะเก็บของเดินทางต่อไปทำการแสดงอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านตะคุนะครับหลังจากหมอลำเตยล่าเสร็จสับเรียบร้อยก็เป็นหน้าที่ของเบื้องหลังนะครับเห็นบ่พี่น้อง สร้างเวทีติดตั้ง ใหม่ทุกวันรื้อทุกวันเก็บทุกวันเดินทางทุกวันเปลี่ยนสถานที่ทุกวันนะฮะ คนที่พวกเขาจะต้องยกย่องว่าเป็นฮีโร่ของพวกเขาเลยก็คือเนี่ยฮะ คอนวอยคนงานเห็นบ่ครับปีนขึ้นตึกสี่หาสั้นกับบ่ทอ ซ้ำสั่งตึกแต่ละมือนะครับผม มันก็จะเป็นรถนั่งร้านนะครับ คนงานมีแต่คนเก่า คนเก่าแล้วก็แก่พร้อม คนงานทั้งเก่าทั้งแก่อันนี้พ่อหน้าครับ เก่าพร้อมแก่พร้อม <laughs> บรรยากาศ อุปกรณ์แสงสีเสียงลังชุดยามเว้นกับพ่อเป็นกระเบื้องมาได้ดอกพี่น้อง ยามคืนนี่คืออยู่ ยามคืนนี่คือจัง เทวดายามเว้นเบิ่งทีละ อันนี้คือร่องรอย สิ่งที่เหลือไว้ก็คือ ความทรุดโทรมในแต่ละวันนะครับ
มีเรื่องการ เจ้าที่สถานมาออกมาได้
เอาขึ้นรถได้ไปไหว้พระกัน
สะ
ลูกโอ้ยรถ
จะมีกับคนนะทำ
นี่ตา
ก็ต้องขออนุโมทนานะ ที่ทำหน้าที่ไปไม่ตลอดรอดฟัง แต่ละหมู่บ้านก็
การกราบลาเด้อ
ช่วยกันตามว่าละหน้าที่ มที่สองว่า มที่สอง ไปดาว หรือว่า จะว่าครับ แต่ที่จะรู้
เอาต้องไปล่ามากบ่
เด็กรู้
สีเนาะคนแบบ
หา
ใจดีๆงามๆ
รางวัลหาของขวัญให้ได้หลาย มีผู้ร่วมบุญร่วมบริจาคมาหลาย
เดี๋ยวมาล่ำสุปีแล้ว
สร้างสวยดาวก็
เจ้าภาพ
หมดก็ว่าดี ของรถเยาว
พาพี่น้องเดินทางต่อครับไปที่อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ก็สิโอ้ย อีสานใต้เนาะสิบ่ได้ย้ายบ้านมาอยู่อีสานใต้ติ มื้อนี้อยู่ศรีสะเกษมื้ออื่นไปอุบลราชธานีมื้อฮื้อก็กลับมาศรีสะเกษอีกคือเก่า นะครับแล้วก็พุ่นขึ้นไปอุดร อหย่างเกาะสกลนครเป็นบ่อซองดาวนะครับขอบคุณพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตาม ช่องนี้ให้ด้วยนะครับผม
อะไรนะคะอีกช่องหนึ่งหมอลำใจเกินร้อย
Station
แล้วก็ IG อะไรนะ
IG บอยศิริชัยนี่แหละครับฝากติดตามด้วย นี่ครับ